โอเคเริ่มต้นนะครับ ดูทีละตอนละกันนะครับ ตอนที่1นะครับ ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแรงระหว่างประจุนะครับกับระยะห่างนะครับระหว่างประจุนะครับโอเค ลองดูกันตามขั้นตอนก่อนเนาะขั้นที่1นะครับเปิดโปรแกรมทดลองเสมือนจริงนะครับก็เปิดตามลิงก์ที่ให้ไว้เลยนะครับ อันที่2นะครับคือปรับระยะปมเชือกหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับ อันที่ผูกติดกับเพดานนะครับให้มันมาอยู่ใกล้กันมากที่สุด เดี๋ยวตรงนี้นะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับนี่ ตำแหน่ง1เนี่ย กับตำแหน่ง2เนี่ยนะครับมันสามารถจะขยับได้นะครับเราก็เลื่อนมันนะฮะให้มันมาอยู่ใกล้ๆกันก่อน นะครับใกล้กันมากที่สุดก่อนนะครับดูตามขั้นตอนก่อนนะครับ บันทึกค่ามวลของวัตถุหมายเลข1นะฮะและวัตถุหมายเลข2ลงในตารางที่1นะครับ ก็ดูว่า วัตถุ2ชิ้นเนี่ยนะครับหนักเท่าไหร่ บันทึกค่า m1 นะครับ แล้วก็ค่า m2 นะครับจากนั้นบันทึกลงใน ตารางที่1นะครับ ขั้นต่อมานะครับ ปรับขนาด ประจุนะครับของวัตถุหมายเลข1นะครับให้มีค่ามากกว่าขนาดของประจุของวัตถุหมายเลข2แล้วก็บันทึกค่าลงในตารางที่1แสดงว่าอันนี้คือฟรีสไตล์ ใช่ไหมครับคุณปรับเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอแค่เงื่อนไขว่าให้ ประจุเบอร์1เนี่ยมันมีค่ามากกว่าประจุเบอร์2เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าคุณจะบันทึกยังไงก็ได้ นะครับทำยังไงก็ได้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามา set up ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคอ่ะเปิดไปที่ลิงก์ก่อนเลย อ่ะโทษทีครับ นะครับโอเคเข้าห้องแลบการทดลองนะครับกด เข้าไปนะครับกด begin นะครับเริ่มต้นทดลองโอเคเห็นไหมครับขั้นที่1นะครับอ้าวกดลูกศรเลื่อนนี่ เลื่อนเจ้าเบอร์2เข้ามาให้มันมากที่สุดก่อนในแค่นี้นะ แล้วก็เลื่อนเจ้าเบอร์นี้โอเค เลื่อนไม่ได้แล้วเห็นไหมครับอันนี้เบอร์1เบอร์2อยู่ใกล้กันมากที่สุดแล้ว นะครับจากนั้นนะครับ กดตรงปุ่มซ้ายสุดนะฮะซ้ายสุดแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ กดตรงคำว่า chart 1เนี่ยนะครับตรงนี้มันก็จะปรับนะครับ จะปรับ ขนาดของประจุนะครับลูกที่1นะครับก็คือประจุลูกนี้นะครับ ทำนองเดียวกันนะครับพอเรากดตรงนี้นะครับมันก็จะปรับขนาดของประจุ ลูกที่2ให้นะครับโอเค ปึ๊บผมกดเอาล่ะ เห็นไหมครับเนี่ยกดขึ้นกดลงเนี่ยผมสามารถที่จะ เพิ่มขนาดลดขนาดของประจุได้นะครับ ก็ประจุก้อนนี้นะครับมีมวลเท่ากับ86มิลลิกรัม นะ86มิลลิกรัมนะครับแล้วก็มีประจุไฟฟ้านะครับเท่ากับ 32.4 นาโนคูลอมเอางี้ผมปรับเพิ่มให้มันเยอะๆนิดนึงแล้วกัน อ่ะผมปรับไปเท่านี้ก็พอนะครับต่อมานะครับผมก็มากดตรง Chart 2นะครับตรงขวามือสุด โอเค แบบนี้ได้ไหม ก็ได้คือเห็นไหมครับว่าเราปรับเราขอแค่ให้ลูกทางฝั่งซ้ายอ่ะมันมากกว่าลูกทางฝั่งขวาก็พอแล้วไอ้คำว่ามากกว่าคือหมายถึงประจุมากกว่าเนาะทีนี้ไอ้ตัวมวลเนี่ยนะครับ86มิลลิกรัมเท่ากันคือมันแรนดอมมาเท่ากัน โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ แทนค่าลงไปครับ ไม่ใช่แทนค่าเดี๋ยวจดค่าลงไปก่อนนะครับ 42.7 อันนี้คือนาโนคูลอมนะครับผมก็ จดค่านี้นะครับลงมาในตารางก่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็รายงานผลใช่ไหมครับก็เขียนชื่อ นะครับ โอเคนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็กรอกค่าพวกนี้ลงไปนะครับ M1 M2 Q1 Q2 นะครับ จากค่าเมื่อกี้เลยนะจากค่าเมื่อกี้นะครับกรอกลงไปก่อนนะครับกรอกลงไปก่อนในช่องนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อกี้ เท่าไหร่นะครับ86มิลลิกรัมใช่ไหมครับ86มิลลิกรัมแล้วก็40 Q1 ใช่ไหมครับ M1 เท่ากับ86มิลลิกรัมแล้วก็ Q1 เท่ากับ 42.7 ใช่ไหมครับ 42.7 นาโนคูลอมนะครับ 86 มิลลิกรัมใช่ไหมครับก็คือ86คูณ10กำลังลบ3กรัมนั่นเอง นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนลืมเลย 42.6 ใช่ไหม โทษที 42.7 นะครับ 42.7 นะครับนาโนคูลอมใช่ไหมเราก็เขียนเลยครับ 42.7 นะครับ 42.7 42.7 นะครับคูณ10กำลังลบ9คูลอมนะครับเพราะว่าคำว่านาโนก็คือ10กำลังลบ9นั่นเองนะครับคุณก็เติม M2 กับ Q2 นะครับ เหมือนเดิมนะครับไอ้พวกค่า Q กับค่า M เนี่ยนะครับคุณเปิดมาทำแต่ละครั้งเนี่ยค่ามันก็จะแรนดอมมานะครับค่าแรนดอมมาก็ทำเปิดครั้งหนึ่งนะครับต้องทำให้เสร็จเลยนะครับเพราะว่าคุณเปิดกลับมาทำอีกสมมติคุณทำไม่เสร็จอย่างเงี้ยเปิดกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งค่ามันก็จะเป็นค่าแรนดอมค่าใหม่แล้วนะครับแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดคนละตารางกันก็ได้นะไม่มีปัญหาเนาะก็สมมติว่าคุณทำตารางที่1เสร็จใช่ไหมครับยังไงคุณต้องเปลี่ยนอยู่แล้วใช่ไหมครับเปลี่ยนปุ๊บพอตารางที่2ปุ๊บเนี่ยค่าอาจจะเป็นอีกค่าหนึ่งก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะค่ามันจะแรนดอมขึ้นมา โอเคอ่ะนะครับทีนี้ดูซิว่าตอนทดลองทำยังไงนะครับอ่ะกลับมาดูวิธีการนะครับ ดูข้อ4ครับ นะครับโอเคพอเราปรับขนาดนะครับประจุ ให้ประจุหมายเลข1นะครับมีค่ามากกว่าประจุหมายเลข2เรียบร้อยแล้วปุ๊บต่อไปเราก็จะทำการวัดค่าแล้วบันทึกค่านะครับระยะห่างระหว่างประจุ R1 นะครับและมุมที่ประจุหมายเลข2เบี่ยงเบนไปจากแนวที่ตั้งฉากกับพื้นโลก สรุปคือบันทึกค่า R คือระยะห่างระหว่างประจุทั้งสอง นะครับกับ บันทึกค่ามุม นะครับมุมซีตาที่เบี่ยงไปนะเฉพาะของประจุหมายเลข2นะครับจากนั้นข้อ6ก็บอกว่าขยับระยะเชือกหมายเลข2นะครับเอาแค่หมายเลข2นะครับออกจากเชือกหมายเลข1นะครับอีก5ระยะนะครับ โดยการขยับแต่ละครั้ง โดยการขยับแต่ละครั้งนะครับ ให้บันทึกค่าตามข้อ4นะครับก็คือบันทึกค่า r กับค่าซีตาโอเคเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จนะครับเราต้องทำการทดลองทั้งหมด6ครั้งใช่ไหม6ครั้งนะครับใกล้ที่สุดครั้งแรกนะครับแล้วก็ค่อยๆยืดไปอีก5ครั้งนะครับโอเคอ่ะ ลองทำดูนะครับ เอากดไอ้นี่ลงก่อนนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นทีนี้จะวัดความยาวนะครับ กดตัวที่2นะครับคำว่า show grid นี่นะครับพอกดเสร็จปุ๊บจะมีสเกลขึ้นมาให้นะครับ show angle นะครับกดตรงนี้ปุ๊บก็จะมีตัววัดมุม ขึ้นมาให้เอาล่ะอันแรกสุดนะครับเราก็มาดูก่อนณตอนนี้นะครับเราดูก่อนนะครับว่า ประจุทั้ง2ก้อนนี้นะครับอยู่ห่างกันเท่าไหร่นะครับก็ดูตามสเกลนะครับขยายนิดนึงนี่ นะครับ ถ้าเราดูตามสเกลนะครับเราได้อะไรครับ ตรงนี้15ใช่ไหมครับแล้วแสดงว่า1ขีดก็คือตรงนี้คือ16ใช่ไหม16 17นะครับ18ตรงนี้19ตรงนี้20 19ก็แค่นั้นตรงนี้ปุ๊บคุณก็ต้องทำไมครับคุณก็ประมาณเอานะครับอ่ะผมก็ประมาณเอาแล้วกันนะครับผมก็ประมาณว่าตรงนี้เป็น 19.5 เซนติเมตรแล้วกันนั่นก็แสดงว่าอะไรครับนั่นก็แสดงว่าณตอนนี้นะครับประจุทั้ง2ก้อนเนี่ยอยู่ห่างกัน 19.5 เซนติเมตรนะครับต่อมานะครับเราก็จะมาดูว่าเจ้าประจุ อันที่2เนี่ยเบี่ยงเบนจากมุมที่เป็นแนวตั้งฉากเท่าไหร่นะครับมุมที่เป็นแนวตั้งฉากนะครับก็คือ นะครับก็คือตรงนี้ แนว0องศาเนี่ยนะครับ แนว0องศาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็คือแนวที่มันตั้งฉากกับพื้นโลกนั่นเองนะครับเราก็ดูตรงนี้นี่ตรงเส้นนี้เห็นไหมครับ เส้นนี้ โอ้พอดีเป๊ะเลยเท่าไหร่ครับดูจากสเกลนี้กี่องศาครับ20ตรงกลางนี่พอดีก็แสดงว่ามุมที่มันเบี่ยงไปตรงนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับนี่เส้นนี้ แค่นี้ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ25องศาพอดีเลย เราก็บันทึกค่านี้นะครับค่านี้ก็คือค่า r โอเคไหม นะครับระยะห่างระหว่าง2อันใช่ไหมครับแล้วค่านี้คือค่า ซีตานะครับ ก็คือมุมที่เบี่ยงไป นะครับก็คือมุมที่เบี่ยงไปเอาละโอเคบันทึกค่าครับ ค่า r นะครับเท่ากับ25เซนติเมตรนะครับ เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแป๊บนึง ค่า r เท่ากับ 19.5 เซนติเมตรใช่ไหมครับ แล้วก็ค่าซีตาเท่าไหร่ครับ ค่าซีตาก็มีค่าเท่ากับ 25 องศา เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน นะครับเอาแค่นี้ก่อนทีนี้ถ้าเรา ทำเขาให้ทำต่ออีกกี่ครั้งครับทำต่ออีก5ครั้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการขยับเลข2ของเราเนี่ยนะครับคุณขยับยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าต้องขยับแล้วก็จดค่าให้ครบ5ครั้งนะอย่างนี้ครับ นะครับผมขยับเบอร์2ขยับนะครับก็คือกดลูกศรทางขวามือนะครับขยับ เนี่ยสมมติผมขยับอย่างนี้ก็ได้นะครับปึ๊บเห็นไหมพอคุณขยับปุ๊บค่า r เปลี่ยนไหมครับ ตอนนี้ค่า r เปลี่ยนแล้วใช่ไหมแล้วก็มุมซีตาก็เปลี่ยนนะครับคุณก็จดค่านี้นะครับ คือคุณกดให้มันเอาสัก 2-3 ทีก็ได้นะครับมันจะได้ขยับห่างนิดนึงนะจะได้ดูง่ายๆนะครับนี่2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง อันนี้5ครั้งเห็นไหมครับมุมซีตาก็เปลี่ยน เห็นไหมครับมุมซีตาตรงนี้นะครับ มุมก็เปลี่ยนระยะก็ เปลี่ยนด้วย นะครับโอเคแสดงว่าณตรงนี้นะครับเบ็ดเสร็จเราได้กี่ค่าครับเนี่ย ทั้งหมด6ค่านะครับนี่ ทำจนกระทั่งครบทุกอันนะครับ ได้ค่า r และก็ค่าซีตา นะครับโอเคดูสิครับว่าพอเรา ทดลองเสร็จแล้วปุ๊บเขาให้ทำอะไรต่อครับ เราก็กลับมาดู ในวิธีการทดลองนะครับ โอเค ตอนนี้คือทำข้อ6เสร็จแล้วเนาะนะครับต่อมานะครับเราก็มาดูข้อ7กันนะครับข้อ7บอกว่าคำนวณค่าแรงที่กระทำต่อประจุหมายเลข2นะครับคำนวณค่าแรงที่กระทำต่อประจุหมายเลข2นะครับ และแสดงวิธีการหาค่าแรงดังกล่าว นะครับจากกฎของคูลอมนะครับและก็คำนวณค่าแรง ในส่วนของการคำนวณ นะครับคำนวณของค่าแรงที่เกิดขึ้นในส่วนการคำนวณนะครับโอเคเพราะนะครับเราต้องหาว่าแล้วแรงที่กระทำกับประจุก้อนที่2ซึ่งจริงๆมันก็คือแรงที่กระทำกับประจุทั้งคู่นะฮะ นะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ตรงนี้ผมทำให้ดูนะ